กราบนมัสการครับหลวงปู่ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาที่วัดนะครับ มาต้มน้ำสมุนไพร ให้หลวงปู่ได้ส่งนะครับ วันนี้ก็เห็น ได้เห็นหลวงปู่นั่งนะครับเลยเข้ามาใกล้ๆนะครับ เห็นหลวงปู่กำลังถักอะไร อะไรไม่รู้ครับได้เข้ามาดูใกล้ๆครับโอ้สายสิญจน์นี่เองนะครับ ผม นี่เลยนะครับ <laughs> หลวงปู่ยิ้มนะ โอ้ หลวงปู่ถักเองเลยนะครับนี่ครับ ที่ญาณสิทธิ์อยากได้กันนะครับนี่นะครับ หลวงปู่ถักเองเลยนะครับ ผม คนธรรมดาใช้เข็มถักนะครับ แต่หลวงปู่ใช้มือถักนะครับ แปลกมากครับผม นี่นะครับ ญาณสิทธิ์นะครับดูนะครับ ผม หลวงปู่ก็ เก่งมากเลยนะครับ แปลกมากครับ ใช้มือถักนะครับ ผมนี่นะครับ
งาน
เสร็จนะครับแป๊บเดียวเองนะครับหลวงปู่ถักเรายัง คนธรรมดายังใช้เข็มถักนะครับ หลวงปู่หัวเราะใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ โอ้หลวงปู่อันสายสิญจน์นี่กันอย่างนี้เลยครับ ผม
ท่าน
โอ้
ท่านเพจก็มี
โอ้หลวงปู่
ที่ปอบพีในไม่
โอ้
ที่หน้าที่
โอ้ครับผม
ที่หอมันนี่เขาใกล้กว่าไร
ครับผม แคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างใช่ไหมครับหลวงปู่โอ้ครับค้าขายร่ำรวยเลยครับมีใครแขนนะครับผมหลวงปู่บอกนะครับ
เนี่ยมัน ที่มันแกนอน มาแกนน้อยห่างเศร้า
โอ้
เราให้
ครับ
แง่แง่แง่เหมือนงัดปึ๊ดตัวเดียว
โอ้ เด็กเวลาเด็กร้องไห้นะครับ เอา
เศร้าเลย
ด้ายผูกแขนไปมัดให้นะครับ เด็กก็จะหายร้องไห้เลยครับผม ครับครับ ครับหลวงปู่กราบนมัสการครับผมครับ